แล้วเต่าไม่มีอะไรพูดเหรอ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะพี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย to you
พี่เฉินอยู่ไหนวะ
บิน
พี่เฉินนะพี่เฉินนะ
บินบินลงมานี่ลงมานี่ลงมา
ไม่มันมีตำรวจคนหนึ่งบอกยอมแล้วเขาเข้าอยู่นู้นนะเอาไงอะ
ไม่ไม่กูจะบอกว่ามึงช่วยหน่อยดิ ช่วยตำรวจหน่อยดิเดี๋ยวกูบอกว่าตำรวจแม่งบัฟ
มันไม่ได้ฟิวไอ้ยี่กูไม่ได้ยิน
กูก็ไม่ได้ฟิวไอ้เหี้ยไม่ต้องทำ
พี่เฉินอยู่ไหนมึงหาพี่เฉินก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ไงนี่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้เนี่ย
อยู่นอกไหมพี่พี่เฉิน
นี่ไง
ข้างใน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 
เนี่ยอยู่ข้างใน
ไอ้ยมันมีตำรวจอะตำรวจข้างนอกเนี่ยไปคุมหน่อยดิ ตอนเราขึ้นรถมาเลยครับขึ้นรถผมมา
ขึ้นขึ้นรถไปเลยครับ
ครับ อ่าจะเอารถผมไปทำอะไรก็เชิญนะครับ
ไม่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 ครับไม่ครับขึ้นขึ้นเฟอร์รารี่ไปเลยครับ
คนไปนั่งอ่ะคนไปนั่งคุยข้างคุกเข่าตรงศพเพื่อน
ตำรวจเหลือสองคนมันบอกว่าขอเพื่อนได้ไหมมันมีตัว
นี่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 ตำรวจเขาเหลือคนนึงอย่าเพิ่งแทงนะเขาบอกเขายอมแล้วเนี่ยคนเนี้ยพี่เฉินอยู่ไหนอ่ะ
โอเคเอาว่าไงว่าไงว่าไง
เขาบอกยอมแล้วอ่ะเนี่ยคุกเข่าตรงเพื่อนเลยครับ
เอ๊ะคุกเข่าไปเลยฮะ
เฮ้ย
น้องไม่ยอมจริงเปล่า
ถ้าเกิดเห็นท่าเห็นท่าเห็นท่าเปลี่ยนถ้าเห็นท่าเปลี่ยนก็นี่เลยก็ได้นะแทงเลยก็ได้นะเดี๋ยว
อะไรวะอยู่ไหนวะ คืออะไรอ่ะตำรวจคืออะไรอ่ะ
ไอ้เข็มลงมาดิเข็มลงมาดิเข็มลงมาดิ ไอ้เข็มลงมา
โอ้โหจะคอร์สเหรอ
งั้นพี่เอาอี
นี่ไง
ไม่ค่ะขอโทษ
โอ้โห
เออพอดีหมอจะมาขอศพค่ะพอดีตำรวจ
อะไรครับหมอขอด้านในเลยครับหมอ
คุยกับใครได้บ้าง
แตกปะแตกปะ
เดี๋ยวนี้พี่ข้าว
ขอ พอดีตำรวจ
โอ้ยสัตว์มีแต่ข้าวชีวิต
น้ำบ้างนะขออยู่
พี่เฉิน
แต่ว่าเขาปลุกตำรวจขึ้นมาคุยนะ
พี่ไอ้รถเชฟด้วย
ใช่หรอ
เออรถเชฟคันนี้
แต่เชฟเขามาช่วยถูกไหมพี่บิลลี่
เราไม่ปล้นเขาแต่เราเราเละเลยเหรอ
เราไม่ปล้นคนแต่เรามารถถูกไหมพี่บิลลี่
ถูกต้อง
สวยไอ้เชฟสวย
จิ้มปากอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรดึงมาเองเพื่อน
เดี๋ยวคนเยอะเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเก้า
แค่แค่นี้พอไหมอ่ะ
เหรอคะหรือว่า
ไม่แค่นี้ก็พอไหม
โอเคได้ครับ
คือยังไงอ่ะคือคืออยู่ดีก็บัฟหรือว่าไง
ก็ผมก็พูดตามความจริง
ไอพวกเด็กหัดงัดเอ้ย
ใช่เหรอ
จริงพี่มันได้ไงกันไม่เป็นนะพี่
ไอ้มือเปล่าอะไรเนี่ย
สุดมากแต่
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ดำบอกให้หยุดงัดก่อนพี่ดำบอกให้หยุดงัดพี่ดำบอกให้หยุดงัด
หยุดงัดหยุดงัดหยุดงัด
พี่ดำบอกให้หยุดงัด
ไม่สาวถามหน่อยว่าแล้วมึงเป็นตำรวจนะมึงคิดว่ามึงจะด่าใครก็ได้อย่างนี้เหรอไม่เข้าใจ
ไม่ครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจ
มึงจะเอาแบบกฎกฎหมายแบบมึงก็อยู่ตำรวจต่อเนี่ยสุดท้ายไม่โดนเฮียอะไรเนี่ยนะโดนมีแค่วินัยเนี่ยนะ
ไม่พอใจก็ report
เอ้ย
report กูไม่เห็นโดนเฮียอะไรเลยอันนั้นพูดตาม
อ๋อคือไม่พอจะให้ report เลยว่างั้น
ใช่ครับไม่พอใจผมว่า report เลย
คุณตำรวจอินคุณตำรวจจี้ว่าไงครับที่อย่างนี้แล้วผมต้องยังไงต่อ
แบบนะคะ
เอานายยินยังไงอ่ะผบไม่ใช่เหรอเนี่ยตอนนี้
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผบจีจี้จีจี้แล้วคนทางนี้เนี่ย
สักครู่นะคะ
ตึงตึงตึง
จี้น้อง
ถ้ามึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มึงก็ไม่ต้องมาออกจากตำรวจเว้ยมึงไม่ใช่มึงมาด่าคนอื่นอย่างนี้
ไม่แล้วกี้คุณจะรับผิดชอบยังไงผมถามมาคุณมาด่า
ออกตำรวจก็ได้เว้ยไม่ได้กลัวหรอกรวยอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
กูจะโดนไหมเนี่ยไอ้เต๋า
อันไหนมันก็ออกแค่นั้น
ทำไมเป็นกูอะ
อันนี้มันเกินไปหรือเปล่าพี่นาย
ครับครับ
คนฝั่งเราอ่ะ
เดี๋ยวเอาพี่เฉินขึ้นมาช่วยท่านหน่อยพี่ชูไป
เดี๋ยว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 ผมชุบให้ครับ
ทำไมเป็นกูอะ
เดี๋ยวผมชุบให้
ทำไมเป็นกูอะไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยหน้ามาเฟียเจอตำรวจแทงโคตรเสียเลยไอ้เหี้ย
พี่นายมี เอ ดี ไหมคะ
กูมาช่วยมึงก็จริงเว้ยแต่มึงจะกระทบกระทั่งอะไรมึงก็เคลียร์กันเองกูไม่เกี่ยว
กึ่มมากทำไมเป็นกูวะ
คุณตำรวจที่คุณตำรวจแทงผมนะ
คุณคุย
กูเป็นผู้ถูกเลือก
นายรับผิดชอบหน่อยครับยังไงคือยังไง
เดี๋ยว
คือตำรวจรับผิดชอบอะไรคือวินัยอย่างเดียวแค่นั้นหรอทำอะไรก็ได้แล้วก็โดนวินัยแค่นี้
นี่คือกูโดนฟรีอีกแล้วสินะ
ใช่ไหมอ่าพูดเลยนายยิน
ฟิวไอนายเลยอะเมื่อกี้
อยู่กูแท้
ให้พูดเลยนายยินจะรับผิดชอบยังไง
คือเออ
รบกวนในเปิดลำคอชอตติ้งไหมครับ
เดี๋ยว
กดเทป
เอ่อจีจี้เดี๋ยวลุงลุงขออนุญาตนะ
ได้ได้ค่ะ
คือคือคือเรื่องนี้อันนี้อันนี้ผมผมพูดตรงๆนะว่าน้องน้องน้องมันน่าจะ น้องมันน่าจะอารมณ์ชั่ววูบครับ แต่ผมคิดว่าน้องเนี่ยเป็นตำรวจมานานไม่ไม่น่าเป็นอย่างนี้ครับผมผมคิดว่าน้องน้องน่าจะคุยกันได้ครับ อาจจะเกิดเหตุอะไรบางอย่าง
คือคุณปกป้องอยู่แล้วเหรอ
คือคือถ้าถามว่าปกป้องไหมมัน เอาจริงๆผม
คือคือน้องน้องก็ผิดนะ
ผม ใช่ครับใช่ครับ
รื่องเนี้ย
แต่ถ้าถามว่า
คือผมต้องรอเขาลงโทษทางวินัยอีกแล้วเหรอครับ
ไม่แต่แต่ในยินแต่ดำเคยสอนเสมอไม่ใช่เหรอตอนดำเป็นผบว่าแบบถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็ออกไม่ใช่เหรอ
มามาคุยดิตำรวจอ่ะ
เข้าใจ
ไม่ไม่ใช่ว่าแบบมามาใช้อารมณ์อย่างนี้ถูกไหมล่ะ
ครับครับอันนี้เข้าใจครับเข้าใจครับ
คือคือตั้งแต่แบบอยู่อยู่กับมันมาน้องมันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ไงคือก็เพิ่งเคยเคยเห็นเหมือนกันอะ
มานี่หน่อยดิ
ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าน้องน้อง
เออมึงอะ
แรงแรงไปอะครับก็ก็ก็เข้าใจครับ แต่แต่ถ้าถ้าผมจะปล่อยให้สมเต๋าโดนอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมขอไปทำโทษน้องดีกว่าครับ แต่ถ้าอาเฉินคิดว่าการกระทำของเขามันมันไม่ดีอ่าผมคิดว่าตอนนี้น้องมันร้อนมันจะยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่ผมแนะนำว่า เออ
ขอเอาน้องออกแยกจากตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ
แล้วแล้วแล้วเอาผมเอาผมไปแทนก็ได้ครับ คือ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 ตอนเนี้ยผมผมให้จีจี้ไปเพราะจีจี้เขายศใหญ่กว่าผมผมอยากให้เขาไปไปปรับกับน้องมากกว่าแล้วแล้วเอาผมมาเป็นตัวประกันแทนก่อนก็ได้ครับ เรื่องเรื่องเรื่องการกระทำถ้าถามว่า
ว่าออกออกต้องมีคนออกตำรวจให้ผมอ่ะตำรวจอีกก็ตำรวจจีจี้อ่ะต้องรับผิดชอบให้ผมอ่ะยศใหญ่อ่ะไม่เอาโทษทางวินัยแล้วอ่ะ
เป็นหัวหน้าคนนะนี่มันมันไม่ใช่รอบแรกด้วยอะไอ้เรื่อง
ถ้านายอินจะบอกว่าน้องนายอินมีอารมณ์เพราะผมก็มีอารมณ์เหมือนกันครับเอาจริงอะ
โทษวินัย
ครับครับผมอันนี้ผมผมเข้าใจครับผมเข้าใจครับ ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเสนอ
หลงไม่หลงเมียวะงง
ผมเสนอตัวก็ได้ครับ เพราะว่า
ตัวปะ
เอาจริง ๆ มันถามว่าผิดไหมน้องก็ผิดครับ แต่ถ้าถามว่าใครผิดกว่า ผมผิดกว่า เพราะว่าผม ดูแลน้องไม่ดีเองครับ ผมพยายามบอกทุกคนผมพยายามบอกแก๊งอื่นๆ ทุกแก๊งใน WhatCity ว่าอย่าพยายามว่าตำรวจแต่สุดท้ายคำพูดผมมัน
เป็นตำรวจ
ใช่ครับผมผม
ที่ไปทำเอง
ใช่อันนี้อันนี้ผมเดี๋ยวผมไม่เกินคำพูดแน่นอนนะเพราะว่าไปอย่างนั้นเดี๋ยวผมยินดี
งั้นก็ออกคู่เลยครับคุณตำรวจอินคุณตำรวจจีจี้อ่ะออกคู่
เออให้น้องจีจี้ผมขออย่างเดียว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ไม่เอาครับออกคู่เลยครับ คู่เลยฮะ
ถ้าถ้ามันทำให้ดูไว้แล้วก็โอเวอร์ หรือประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์มองตำรวจดีขึ้นก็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 ยินดีครับ
ตอนมีเรื่องกันแบบนี้ตั้งนาน ไม่รู้กี่รอบกี่รอบในเมือง ตอนกูเป็นผบมึงไม่ให้กูออกมาวะให้กูอยู่กับพี่เป็นปี
ให้ออกตั้งนานแล้วพี่แต่พี่ไม่ยอมออก
ถ้า ถ้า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 อย่างนั้น
พี่ออกก็เนี่ยอยู่เนี่ย
คือถ้า มันเป็นความผิดอยู่แล้วค่ะเต็มเต็มเลยยินยินดีที่
ให้เขามาฟัง
รับผิดชอบอยู่แล้ว
ครับ
ขึ้นไปไปเลย
ผมก็ เอ่ออันนี้ต้องขอโทษ
ขอโทษแทนน้อง
ขอโทษจริง ๆ ครับ
ด้วย
ขอโทษจริงๆ
แล้วน้าไปไหนวะ
ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธเรื่องใดเลยครับ
ข้าวก็ไม่ได้เหรอ
ให้เขาฟังออกตำรวจเลยครับออกตำรวจรับผิดชอบเลยครับสองคนนะ
ครับครับ
ไม่เป็นตัวอย่างไง
โซตึง
ไปถอดยศมาเลยก็ได้ครับ
โซตึงโซตึง
ก็มีตัวอย่างครับไปถอดยศมาเลยครับ
ไปถอดยศมาเลยก็ได้แต่พวกผมรอแค่นั้นอ่ะ
แต่พวกผมรับผิดชอบพวกผม
เจอกันแล้วเจอกันในฐานะประชาชนเลยอย่างเงี้ย
ครับครับ
ในเราลองติดต่อตำรวจก็ได้ค่ะ
ครับครับ
โซตึง
เรียกหมอมาดิเรียกหมอมาเอาตำรวจขึ้นมาให้หมดเลยอย่าให้เขานอนอย่างงี้เรียกหมอมา บอกหมอมายุ่งตำรวจดิทุบหน้างานไปเลย
พี่จะร้องไห้เหรอ
ที่ที่ติดต่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป
คุณแคนดี้ได้ไหม
ขู่หมอนะ
พี่จะร้องไห้เหรอ
เรียกให้เรียกให้
พี่แล้ว
อ๋อ
อยู่ไหนวะหมออยู่แถวนี้
พี่แล้วพี่จะร้องไห้ไหมเนี่ย
ร้องไห้พี่แล้วกูเผ็ดไอ้สัตว์
ตำรวจให้แล้วครับนะ
นะนะ
เสียงมันจะร้องไห้
ให้น้าให้น้าก็ได้
คิดว่าซึ้งแบบว่าลูกน้องแบบมีความรับผิดชอบดีอะไร
ประเทศ
ไม่มีเลยเหรอ
ตำรวจเขามาด่าครับ
ว่า
ก็ด่าแรงเลยครับ
ด่าโง่ครับนะ
ออกไม่พอใจก็ให้ให้ report เข้าตำรวจดิ
หน้างานให้หน่อย ขอชุบหน้างานเลยค่ะ
ใช่เหรอ
อันนี้นะ
ใช่ครับ
ครับครับ
สมตอบเป็นคนพูด
ออกคำสั่งให้หน่อยครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างมันไม่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ มันรุนแรงเลยค่ะ
คุณหมออยากให้
น้าบอกให้หมอชุบหน้างานหน่อย
ไม่ ไม่กล้าชุบหน้างาน
หมออยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะนะ
หมอครับหมอ
นี่นะอยู่ที่
หลัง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 นะ
สีน้ำตาลสีสีสีน้ำตาล
หมอครับหมอ
นะหนูอยู่นี่
คุณลุกเลย คุณลุกเลย
นะหนูอยู่นี่หนูสั่งนะ
อย่าลุกไปยืนอะไรนะ
ใช่ใช่
อ่ะไม่เห็นตัวเหรอ
ไม่เห็น
นะพูดเลยนะพูดเลยนะพูดเลยเขาได้ยินครับ
ได้ยินอยู่
หมอหมอปลุกเลยครับหมอ
ครับนะนะสั่งปลุก
ไม่
เลเบล
จี้แล้วตอนนี้เป็นน้าได้ไหม
อืมไม่ได้อะค่ะ ต้องต้องเป็นแบบว่าแค่เฉพาะหน่วยงานเราแต่ให้น้าทราบเรื่องไว้ก็ได้ค่ะว่า
นะครับ
ขอโทษหน่อยครับ
นะครับนะครับ ได้ยินไหมครับ นะครับ
แต่ผมไม่แต่ไม่ของจริงนะ
ศิลาครับ ได้ยินไหมครับ
อนาชิเซมาเซเลยอ่ะในอินละอนาชิเซมาเซ อาซาเซโอคัมซามิดา
ครับพี่
ไอ้เหี้ย
ทำไมเห็นเหมือนช่างสลบด้วยวะ
คือเอ่อตอนนี้ก็ อย่างอย่างที่บอกครับมันต้องต้องรอต้องรอคุณหมวยครับแล้วแล้วแล้วผมยังไงผมยินดีออกครับ
ไม่ไม่รอแล้วครับผมรอมาหลายรอบแล้วว่ะคุยกับคุณตำรวจ อี ดี ตลอดแล้วอ่ะ ต้องรออีกแล้วเหรอ เขาด่าขนาดนี้ผมยังต้องรออีกนะครับผมถามจริง
คือคือเขาไม่อยู่ในประเทศเขามีอำนาจสั่งปลดอะครับ
มันก็ต้องมีคนรับผิดชอบอะครับคุณตำรวจจี้ก็ต้องก็ต้องออกด้วยอะผมบอกแล้วว่ามันตำรวจยศใหญ่สั่งไม่ได้มันก็มันก็มีไว้ทำไมอะมันถูกผมพูดถูกไหมครับ
ครับครับ
ถูกค่ะ
ครับครับ
มีแล้วสั่งสั่งไม่ได้ผมว่ามันก็ไม่มีผลอะไรแล้วอะครับ ก็สู้ไม่มีดีกว่าไหมครับถ้าอย่างนี้
ไอบอลค่าเหลือมีเก้าอันเองอะ ถ้าไป airdrop มา
มึงตลกเหี้ยอะไรนาย
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆกันหน่อยนี่
กึ่มปะมึงมึงคิดไงกับนายอินวะ มึงคิดไงกับนายอิน
คิดยังไง
ตำรวจชุบกันเองด้วย
ตำรวจคนนั้นน่ะผิด
คนไหน
งั้นเอาไง
ไอ้คนที่บัฟอะ
คนที่คนไหนคนที่บัฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพัก
ไม่รู้
โทรหาคุณหมวยอีกรอบ
อ่ะมึงยังไม่รู้จักเลยเขาเป็นใครมึงบอกแล้วเขาผิดมึงตัดสินคนที่ภายนอกนี่หว่า
อ้าวก็มันก็มันพูดกับประชาชนอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าคุณหมวยไม่ได้
แกเห็นคนปะเนี่ย
นี่เสียงเก่งทำไมเนี่ยน้อง
ค่อยๆอุ้มออกมา
ตำรวจแบบโซตึงมากเลยอ่ะมึงว่าปะ
จริงพี่โคตรเกมตึง
สถานการณ์เป็นนี้เป็นมึงทำไงเนี่ยถ้ามึงเป็นถ้ามึงถ้ามึงเป็นเขามึงทำไงวะ
โดนรวบดิ
เห็นเห็นในเกียร์เห็น
ไม่เห็นเหรอพี่หน้าสภา
เกียร์ดูข้อความดิ
กูน่าจะแคสอีกรอบเพื่อน
เหี้ยอะไรสัตว์
ไม่ไม่มีข้อความเฮียเลย
ไม่มีอ่ะ
ตอนนั้นอารมณ์มันมาพี่อารมณ์มันมา
อารมณ์มันฉุนนะ
เออคือ feel feel ได้จัด
ที่มันกำลังมาเลยอ่ะที่มันได้ถูกปะล่ะ
จริงพี่ แล้วพี่ดำห้ามไม่ทันด้วยตอนนั้นคือห้ามผมก็ คือฉุดไม่อยู่จริงอ่ะ
คือต่อให้พี่ดำห้ามมึงก็ไม่ฟังอยู่แล้วอ่ะ
ผม
ถูกปะล่ะ
ผมเอาแน่
ไม่ก็กูรู้อยู่แล้วก็มึงจะขึ้นเป็นใหญ่ไงเป็นขึ้นเป็นหนึ่งของโอเวอร์ไงถูกปะล่ะน้อง
อ๋อไอ้นายมันคิดจะล้มบอสเหรอ มันมันเลยไม่
ไอ้นายมันพูดกับพี่ว่ามันมันไม่จำเป็นต้องล้มเพราะเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ล้มเองไอ้นายพูดพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮียมึงแม่งเลยเหรอ
เออ เชี่ยของจริงปะล่ะ
ฟังเอาเด้อ ฟังเอาเด้อ ดูเด้อใส่ลายป้ายสีดูเอาเด้อ
เอาไอ้ไอ้นายที่เราคุยกันน่ะไอ้เหี้ยมึงโยนให้กูได้ไง
โอ้โห พี่บิลลี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
อันนี้สองคนเลยนะไอ้นะเห็นปะน่ะ
คนไม่อยู่เยอะพี่คนคนอยู่เยอะคนอยู่เยอะ
รู้เรื่อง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 
ไอ้ซันอุ้มอุ้มมันหน่อยดิ
เชฟเซ็งเลยอ่ะไอ้เหี้ยจิบไปเอาข้าวเขามาหมดรถเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออที่จิมเอาหมดเลย
ยังไม่มีในในตู้เลย
ไอจิมมึงสดเกินไปละ
งั้นงั้นไม่หยุดเลยอ่ะขนาด
เล่นผมเละเลยนะ
ขนาดเปรมไม่บอกเฮ้ยนี่รถเชฟนะจิมบอกแล้วไงกูหิวข้าวเว้ย
นะครับนะครับ
ไม่เอาหมดเลยอ่ะ
คือทางทางน้องผมเนี่ยทางตำรวจเนี่ยเดี๋ยวทำว่าตำรวจดีกว่าตำรวจได้ไปบัฟ
ไม่มีเลยอ่ะ
เขาบอกว่า
ไว้เนี่ย
เขาบอกว่า
เฟรมน่ารัก
พี่
น่ารัก
หนึ่งห้าสองสอง
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเราไม่ได้เจอกันโอ้โหแบบนมนานมากนะถูกปะล่ะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งอะไรพี่หนึ่งอะไรขออีกที
เหล็กสี่ร้อยทีมเหล็กสี่ร้อย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า
เชฟครับขอซื้อข้าวหน่อย
หมดตัวเลยหมดตัวเลยหมดตัวเลย
เอาอะไรข้าว
หนึ่งห้าสองสอง
คนเดียวไม่พอครับต้องจีจี้ด้วยครับ
พอแล้ว
ไปเขียนมาในห้องความเลยว่า
แล้วเต่าไม่มีอะไรพูดเหรอ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะพี่ เฮ้ย
เฮ้เฮ้ to you
เอาเอาเข้าไป
เฮ้
เฮ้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 
เชิบเชิบเดี๋ยวผมลาออกตำรวจเองครับเชิบเชิบผมลาออกตำรวจเองครับเชิบเชิบ
เ
เอ็มเดย์ครับแต่ขอให้มีความสุขเยอะๆค่ะมีอะไรสมปรารถนา
กันหมด
เจอพระเด็กคนรู้
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมด่าละครนะครับ
ผมลาออกตำรวจเองครับเชิบ
ตา
ใครปล้นโทรศัพท์ไปขอคืนได้ไหม
Happy birthday ได้
เล่นเล่นเล่นแรงไปบางที
รักนะก็หยอกเล่
กูเป็นในฟูกูเป็นในฟู
มันเกิดคนอื่นรอบหน้าแทงไอ้ดำบ้างนะครับโดนทุกงานเลย
กูเป็นใน
ไอ้ดำบ้างนะงานหน้า
กูเป็นในฟูกูเป็นในฟู
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เมื่อกี้สมเต๋าไอเกียร์สั่งให้พี่เล่นนะครับ
และไอ้เต่ามันเอาสุด
เต่ามาเอาสุดด้วยนะ
ก็ดูไว้ก็ไม่กลัว
ไอเต๋าไอเต๋ามือสั่นแล้วเมื่อกี้
ตาแดงกลับแล้วหัวหน้าแก๊งอะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
เฮ้ยแป๊บนึงกูหัวฟูอ่ะกูหัวฟู
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่หัวฟู
อีกแล้วเหรอสี่รอบแล้วนะ
หายเกียร์ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ก็เป็นอย่างนี้คนมันเยอะที่เรเบลอ่ะ
เดี๋ยวกูค่อยออกทีเดียว
เอาเอาจริงๆผมเอาจริงๆนะตั้งแต่
เอากระดาษเช็ดเอากระดาษเช็ดชู่เช็ดน้ำตาไหมครับตอนนี้
อ๋อผมผมเป็นโควิดนะโทษที
โอ้มาแล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวอวยพรเสร็จผมขอพูดอะไรด้วย
ผมขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณทุกแก๊งครับขอบคุณขอบคุณประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณตำรวจทุกนายครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ฟังดำก่อนต่อไปฟังดำต่อไปฟังดำ
คือผมขอถามก่อนว่า เรื่องที่ส่งตัวไอ้เฉินเนี่ยใครเป็นคนคิด
ใครคิด
ที่ไออินโทรโทรมาขอ
คือคือผมครับปรึกษากันครับ
อ่ะผมจะพูดให้ฟังนะอันนี้คือแบบสาระ คือมันโอเควันนี้เป็นวันดีก็จริงซึ่งถ้าสมมติมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตอีก ถ้ามันไม่ใช่การเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ตำรวจทุกนายรู้ไว้ว่าการปฏิบัติตนแบบสองมาตรฐาน อย่าทำแบบนี้อีกมันมันมันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้โดนหรือผู้กระทำหรืออะไรก็แล้วแต่ ปกติเราจะไม่ค่อยมีการส่งตัวถูกปะซึ่งโอเคอันนั้นเราก็มองเข้าใจได้ในระดับ
โดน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 
ทีนี้
โดนโดน
ผมอยากให้ตำรวจทุกนายและก็ประชาชนทุกคนซึ่งปกติแล้วตำรวจเนี่ยจะมีการทำคดีถูกผิดกันบ้างนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายอยากจะบอกว่ากฎหมายอ่ะที่ผมเขียนไว้อ่ะมันถูกปรับแก้มาจากการประชุมเมืองหลายๆครั้งจนทำให้มันเป็นออกมาแบบดีที่สุดแล้วนะครับไม่อยากให้ตำรวจไปเพิ่มไปอะไร เวลาตำรวจทำคดีผิดนะถ้าด้วยตัวตำรวจเองทำคดีผิดก็อยากจะให้ช่วยๆเตือนเตือนกันถ้าประชาชนที่เขาไม่ค่อยอ่านกฎหมายก็เป็นถือว่าผลเสียของเขาไปเพราะทุกๆคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายแล้วก็เอามาถกเถียงกับตำรวจในขณะที่ทำคดีมันก็เหมือนเป็นการรักษาความชอบธรรมของตัวเองความยุติธรรมของตัวเองก็คือเอาไว้แย้งกันได้อยากจะให้ตำรวจทุกคนอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอยากให้ทำงานกันแบบ happy มีความสุขนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าหน่วยงานของตำรวจเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของหน้าตาของเมืองเลยก็อยากจะให้คนที่อยู่ถ้ามีเรื่องบาดหมางกันหรือมีอะไรก็ตามแต่คือผมก็ยังติดตามอยู่ตลอดแล้วก็เป็นห่วงตำรวจอยู่ตลอดผมแค่ลาออกมาแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทิ้งพวกคุณเลยก็อยากจะให้ปรับความเข้าใจกันดีๆเปิดใจคุยกันดีๆนะครับเว้นแต่คือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าการกระทำอย่างนี้มันไม่โอเคอย่าพยายามเกรงใจกันอย่าพยายามเลือกที่จะเมินเลือกที่จะปล่อยให้ปัญหามันกลายเป็นใหญ่โตในอนาคตเพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรต้องคุยแต่ละคนอยู่กันมานานไม่ว่าจะเป็นหมวยจะเป็นจีจี้จะอะไรใครก็ตามแต่ไม่มีประชาชนหรือว่าหน่วยงานกันเองอยากให้เสียคนดีๆไปหรอกก็อยากจะให้อยู่ดูแลแล้วก็ WhatCity ไปนานๆไม่อยากให้คิดว่ารับแรงกระแทกกับแก๊งใหญ่ๆไม่ไหวในขณะที่ความรับผิดชอบเราคือทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวกับแก๊งที่เราเจอแค่ไม่กี่คนมาตัดสินอนาคตของเมืองเพียงแค่ คุณทนไม่ไหวกับ แรงกดดัน ผมเชื่อว่าคุณเลือกที่จะเมินแล้วก็ ไป สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเอง มากกว่าการที่จะ แก้ปัญหาโดยการลาออก ขอให้ตำรวจทุกคนมีความสุขครับ ก็ Happy New Year ด้วย ถ้าเราไม่ได้เจอกันหลังจากนี้ หรืออาจจะไม่ได้อวยพรตรงวันส่วนนายอินก็ Happy Birthday ครับ ก็อวยพรทางโทรศัพท์ไปแล้วสู้ๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือขอพูดนิดนึงนะคือ ผมไม่คิดว่า สิ่งที่ผมแบบ เข้ามาตั้งแต่ผมเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ผมมีจุดประสงค์ตั้งใจไว้ก็ได้ทำแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดผมก็ไม่คิดว่าจะ เซอร์ไพรส์ผมแบบนี้ก็ถึงกับน้ำตาแตกเลยแต่ ผมขอบคุณทุกท่านจริง ๆ นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านจริงๆอะไรที่ผมพูดไม่ดีหรืออะไรที่มัน
อะไรนะพี่
ทำไปก็อยากให้มันจะเป็นแบบ ก็คือแค่แบบใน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 เนี่ยครับ สุดท้ายแล้วทุกคนก็คือพี่น้องผมผมขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็แต่แผนนี้ใครเป็นคนคิดครับ
ผมสินะ
ใช่ใช่
หนูไหน หนูเฉินเหรอ
ก็หนูแหละ ขอกลับไปจำคุกก่อนแล้วกันนะ
เราจำคุกกันแล้วกัน
เชื่อว่าในกรมตำรวจมีอยู่คนเกลียดกันคนรักกันอ่ะเกลียดกันได้ก็รักกันได้รักกันได้ก็เกลียด
ครับเต็มใจเต็มใจ
แต่มันกลับมาให้มันดีๆได้ก็คุยกันให้มันดี
พี่แอบพูดทำไมเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
ๆกูเกลียดกูตะโกน
มันอยู่ไหนไอ้ดำอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่นี่อยู่
อยู่เนี่ยเออเขาไม่แอบพูดเฉยเลยดูดิอ่ะนะดูดิ
มันอยู่ไหนวะกูไม่เห็น
บนกล่องนะบนกล่องมันอยู่บนกล่อง
ไม่เห็นตัว
ครับขอบคุณครับ
ไอ้ดำเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอตรงนู้นได้แล้วนะ
ขอบคุณสมเต๋าขอบคุณครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวคุยกับกากินังครับพี่
โอเค
โอเคมาโอเวอร์ไปโอเวอร์ไป move โอเวอร์ move
คุณ
โอเวอร์มาครับ
หนูขอกลับไปติดคุกชั่วโมงที่เหลือ
ไปถึงครับ
ตำรวจครับตำรวจเมื่อกี้